ส่งดีนะคุณปู่นะ อ่าตีวงครับ คันเร่งเบานะคันนี้นะ เครื่อง หก เอส แอล กระเดื่องบนด้วยครับ ถอยลึกๆเลยเอ้า นี่ เบิดตัดสับระเบิด สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะวันนี้นะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่หน้างาน นี่ครับเป็นหน้างานปรับที่นานะ ปรับระดับที่นานะ อยู่ละแวกบ้านอ๊อดดั้มซิ่งนะครับ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะ วันนี้วิ่งงานปากบ่ออยู่สองคัน เป็นงานบริษัทนะ เป็นรถบริษัทครับ บริษัทปลาเด่นเรานี่นะ มีคุณปูหน้ายาวกับรถน้องฟอร์ดนะ อ่ะขยับมา โอ้ใส่เยอะแท้ประเด็น คันนี้คาด คาดยันนิดนึงเลยนะ คุณปู่เราคาดยันยันนะวันนี้นะ เสียยวนจะถอยยาวๆให้ดู นี่ เหยียบบังฝุ่นตัวเองไหมนั่น วันนี้เสียยวนขึ้นหกล้อนะ ป๋าเด่นขึ้นแมคโครครับ เป็นคุณปู่นะเสียชาเราไปไถนะงานไถเข้า ยับเลยครับงานไถ วิ่งกันยาวๆครับ เอาตรงนั้นเปียกนะหนู ส่งหน่อยนิดตรงนั้นนะ สุดซอยครับ อาชีพเก่าสิยวนนะขับรถดำครับ ก่อนจะมาขึ้นแมคโครปลาเด่นเนี่ย ส่งดีนะคุณปู่นะ เรียบร้อย เอาฟรีแล้วครับคุณปู่ <laughs> หลอบจัดกันนะ ร้อยหกสิบแรงม้าครับ เป็นเครื่องยนต์นิสสันนะ นิสสันดีเซลครับ เป็น แอล สองร้อยตัวแรกนะ ไฟกลมเลยครับ เอาน้องฟอร์ดเต็มยัง ป๋าเด็ดเล่นแมคโครเองนะนะวันนี้เล่นเจ้ามาร์คีเองเลยครับ อ่ะ อ่ะดูน้องฟอร์ดจัดที่นี่ จัดหนักจัดเต็ม นี่กระโดดมาเลยนะ อ่าตีวงครับ คันเร่งเบานะคันนี้นะ เครื่อง หก เอส แอล กระเดื่องบนด้วยครับ ปั๊มสองร้อยห้าแรงม้านะครับ เครื่องอีซูครับ จี เอ็กซ์ แซด แท้นะคันนี้นะ ไปลึกๆเลยเอ้า นี่ เบิ้ลตัดสับระเบิด ไอ้น้ำมันไฮดรอลิกขาดหรือเปล่า ทำไมขึ้นกระพือกระพือ นี่ อ่ะถอยท้ายไป ถอยไปถอยไป ทำไรนี่ ยุกยักยุกยักนี่ทำไร โอ้ อ่ะเสียหยวนเต็มแล้วมั้ง ถ่ายทำกันยาวๆให้ดูหน่อยนะวันนี้นะ เอา เสียหยวนถอยเหมือนเดิมนะ เดินหน้าคานมันเลื่อนไปไม่ไหวครับ ถอยยาวๆเลย ไปน้องฟอร์ดไป ถอยไปไหนหนู ถอยห่างแล้วนั่น เกาะติดชีวิตการทำงานครับ ทีมงานป๋าเด่นเรานะ เจ้ามาคีเราเนี่ยไม่ได้หยุดพักเลยครับ เรียบร้อยนะ โอ้ งานนี้อาจจะยาวๆนะ ดูไปก่อนครับเตรียมตัวลงงานใหญ่กันนะ งานใหญ่เข้ามาอีกแล้วครับ ทีมงานเรานี่ ไม่เคยได้หยุดเลย เอา ดูลีลาน้องฟอร์ด นี่ ว่าดินแข็งอยู่นะ ขนาดดินเปียกจน ไม่มีที่น่วมเลย นี่ เออเออเออ <laughs> เสียฟอร์ดจัดให้ คาดจะไหม้กันแล้วกัน นี่ เออ เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อน จบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ